Guck dir die an. <laughs> Warte mal hier.
คล้ายเอเซน
Hm? Schon Video gemacht? Ah, gehen sie alle rüber. Ja, guck. <laughs> Keine Lasagne hier, ne? Aber die ist ja auch bei uns in Rauschwalde gut. Ne? Der macht die ja gut bei uns. Ja, dann wollen wir mal gucken, ob das hier gut ist, ne? Wer hat das gesagt? Der Andreas. Der Freund vom Kai, ne? Walde ist wirklich der Beste.
พามาชมบรรยากาศตอนค่ำคืนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เกือบทุ่มแล้ว นั่นคือปราสาทนะคะ เสียค่าเข้าเด้อ อันนี้คือฝั่งโปแลนด์ กินข้าวเย็นจ้า กินอิ่มแล้วก็กลับนะคะ โอป้าแก บอกว่าโต๊ะข้างๆพูดเสียงดัง ผู้หญิงเยอรมันพูดไม่หยุดเลย <laughs> แกบอกพูดเหมือนวิทยุอะ พูดแบบไม่มีพักอะ <laughs> แกก็เลยบอกรีบกลับ <laughs> คือปกติมันต้องแบบเงียบๆ แล้วก็นั่งกินไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ร้านอาหารค่ะเนาะ แล้วเราบอกว่าเราเสียงดังโพด เราว่าเรารำคาญ เว้าบ่หยุดพะนะ เฮ้ย พ่อใหญ่ ตอนนี้คือ เริ่มหนาวแล้วนะคะ นี่ก็เป็นร้านนั่งดื่ม เบียร์ทำเอง ชิว ส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งในร้านกันเพราะว่ามันเริ่ม หนาวแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็เปิด ลงไปข้างล่าง อุ้ยน่านั่งจังเลยอะ เนาะ Wir können Liebling schön เนาะ
Ja.
เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่มีใครมาเช่าต่อนะคะ
Zum Pauker.
ร้านอาหารหยุดกิจการไปแล้ว อันนี้ก็เป็นร้านอาหารเหมือนกัน ร้านนั่ง อากาศมันเย็น นี่ก็ร้านอาหาร เหรอ โอป้า ร้านนี้คนเยอะนะ นี่ก็ร้านอาหารนะคะ ตรงนั้นก็ร้านอาหารเหมือนกัน นี่ก็ เอสเปรสโซ่ไปดื่มกาแฟ เงียบดีบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ปกติมาเกือบทุกวัน ช่วงนี้ทำงานไม่ค่อยได้มา ค่ะ ก็สวยดี อันนี้ก็ ร้านอาหารเหรอ มาเปิดใหม่นะคะ เพิ่งเคยเห็นนะ โอ้ป้ามันตื่นแต่เช้า เมื่อไหร่นอนเว้นงุดหงิด ตรงนี้สวยมาก บอกเลย หยุดให้ชมวิวแป๊บนึงนะคะ คือสวยมาก กด
Genau. Der ist gut.
<laughs> มาคนเดียวนี่ตกใจเลยนะ นี่
Könnte man sich gerade dazu legen.
<laughs> นี่คือโรงแรม Emmerich Hotel คนเยอะมากช่วงซัมเมอร์นะคะ
Ja, da sind immer die Prominenten, ne? Im Emmerich Hotel.
Ja?
Ja, da war auch der Gauck. Ne? Und der Pleitgen. Ja? Die Prominenten sind immer hier im Emmerich Hotel.
Ja?
Hm.
ร้านนั้น ร้านที่เคยทำงานนะคะ ร้านอาหารเยอรมัน เข้าไปล้างจานนะเพิ่น เป็นร้านที่ดาราฮอลลีวูดมากินข้าว ร้านขึ้นชื่อเลย ตอนกลางคืนมันก็งามนะ ดูสิ สวยไปอีกแบบนะคะ มันต้องจับแน่นๆ เดี๋ยวใกล้คริสต์มาสหรือ Weihnachten นะคะ เธอจะจัดงาน ตรงนี้ก็คือจัดงานไปถึงข้างล่าง เนี่ยค่ะ เขาจะจัดงานไปถึงข้างล่าง แล้วก็รอบตรงนี้นะคะ รอบไปอย่างนั้นนะคะ เป็นงานไวนะคริสต์มาส กลางวันร้านค้าก็จะเปิดนะคะ เปิดที่นี่ตอนกลางวันร้านจะเปิดทุกวันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มาตอนกลางคืนเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สวยดี ดูท้องฟ้า คนไม่ค่อยคึกครื้นเหมือนตอนช่วงหน้าร้อนหรือช่วงซัมเมอร์นะคะร้านขายของที่ระลึกของเมือง นี่ก็เหมือนกัน เสื้อผ้าร้านนี้แพงมาก <laughs> ไม่อยากสิบอก กับแบรนด์นี่อย่างดอก แบรนด์อะไรไม่รู้จักแต่รู้แต่ว่ามันแพง โรงแรมแถวนี้จะเยอะมากเลยนะคะ ก็ถูกด้วยค่ะ ไม่แพงนะคะ นี่ก็โรงแรมเต็ม เต็มทุกห้องเลยเห็นไหม ท้องฟ้าคือสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือโบสถ์นะคะ เสียค่าเข้าชมเหมือนกัน อันนี้ก็ส่วนนี่นักท่องเที่ยวหมดเลยนะคะเนี่ย ท้องฟ้าคือสีงามดีแท้เด้อ ใครไม่ดูคือพลาดนะคะ คลิปนี้ นานๆจะได้ออกตอนเย็นทีนะคะเพราะว่าโอป้าทำงาน เราก็ทำงานเหมือนกัน Ich glaube, der Bus kommt nicht.
Ja, ich auch.
ฝั่งนู้นก็เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะ โอ้อันนี้ก็เป็นร้านพิซซ่า ร้านนี้ยังไม่เคยมากินนะคะ ของอิตาลี ปิดแล้วร้านไอติม นี่ร้านขายขนมเค้ก โอ้ยร้านน่านั่งเชียว ชอบท้องฟ้าคืนนี้มากเลยอะ สวย พรุ่งนี้นี่ถังขยะกระดาษนะคะ พรุ่งนี้เขาจะมาเก็บ มันจะเป็นวัน มันจะมีตารางบอกว่าเขามาเก็บถังขยะวันไหนนะคะ
Hier ist Johanniter.
ฮะ
Hier. Hier ist Johanniter.
ตรงนั้นก็ร้านค้านะคะ
Ja.
อันนี้ร้านขายหนังสือ ร้านขายรูปภาพ โอ้ย คืองามแท้ล่ะ ร้านขายรองเท้า สุดไหน นั่นร้านเวียดนาม เดี๋ยวจะมาดูปีเสีย <laughs> ร้านนี้ก็ขายเสื้อผ้า ร้านนี้โอเคอยู่นะคะ เสื้อผ้าโอเคอยู่ ยังไม่ได้แวะมาดู ร้านนั้นก็น่าเข้าเหมือนกันนะ ร้านนี้แพงมาก <laughs> สำหรับคนรวยเด้อ ข่อยยังไม่มีปัญญาซื้อ ตัวละ100ขึ้น เก็บเงินไว้ก่อนนะคะ <laughs> ประหยัดได้ก็ประหยัดช่วงนี้
Mhm.
นี่ก็ คนเขาก็จะมานั่งตรงนี้ค่ะ เยอะมากนั่งกินเบียร์ แล้วก็คนเร่ร่อนจรจัด ก็จะนั่งแถวใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็เด็กวัยรุ่น นี่ยังไม่มืดค่ำยังไม่ค่อยมา คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ เดินมารอรถเมล์เที่ยวสุดท้ายนะคะ คือทุ่ม 10 นาทีสำหรับรถสาย A เพราะว่าไม่ชอบนั่งสาย B จอดตรงป้ายเลย วินค่ะวิน แกะเบียร์แล้วนะคะโอป้าแกะเบียร์กิน
Ja, mal probieren. Na, komm.
โมเมนต์
Mal probieren.
ตัวนี้คือตอน ช่วง ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้วนะคะ
Schmeckt gut.
เดี๋ยวแกะเบียร์ชิมแล้วนะคะ เบียร์โปแลนด์นะคะ วันนี้ไปกินข้าวเย็นที่โปแลนด์มา ก็ อร่อยดีนะคะ โอป้า <laughs> โอป้าคุณก็หน้าหวานแท้ ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องให้ใครดอก <laughs> ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องให้ใครดอกพี่ใหญ่นี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบุรีรัมย์ในต่างแดนให้นำด้วยค่ะเด้อกดติดตามให้แน่ค่ะอยากถึง400 ซับค่ะตอนนี้ใกล้ถึง400 ซับแล้วกดติดตามให้แน่จ้า กะ ตอนนี้ก็ ยังบ่มียังโอป้าเพิ่นเพิ่งฉีดวัคซีนเข็มแรกไปเดี๋ยวให้เพิ่นฉีดครบ2เข็มก่อนจะพาไปเที่ยว เลาะเมืองต่างๆรอบนี้นะคะเพราะว่าแกบ่อยากจะไปแบบ เสียเงินตอนนี้คือค่าตรวจโควิดคือต้องเสียเงินแล้วนะคะเพราะว่า แกเข้าขี้เกียจแต่ว่าแกฉีดเข็มแรกไปแล้วแต่ก็รอ แกฉีดครบเข็มที่2ก่อนนะคะเราค่อยไป เลาะกันนะคะเดี๋ยวจะพานั่งรถไฟไปชมเมืองที่นี่ค่ะเมืองเก่าแก่เมืองสวยเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าให้ฉีดเข็ม3เข็ม3คือวันนี้ไปถามหมอแล้วนะคะเด้อเข็ม3ก็คือสำหรับคนที่อายุ70ปีขึ้นไปนะคะถึงต้องฉีดเข็ม3แต่ถ้าเราอายุต่ำน้อยกว่า70ก็คือฉีดแค่2เข็มพอนะคะเด้อ กลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ